สวัสดีครับ ผมพงวินเดอร์ ก็มื้อนี้ครับพอดีเลยนะครับ เอา กระบะนะครับ กระบะหรือกระเช้าหรือตะกร้าครับแล้วหลายๆพื้นที่เรียกนะครับ เอ่อตัวนี้เป็นรุ่นขนาดสองเมตรนะครับ เอ่อความยืนด้านหลังนี่เมตรห้าสิบนะครับ ก็ รูปร่างและโครงสร้างนี่ก็มากันเต็มที่แล้วครับหนึ่งคือความแข็งแรงครับ ก็ เอา เอ่อแข็งแรงแข็งแกร่งเป็นหลักไว้ครับ ขนาดนี้มาสองเมตรนะครับ มาเจอร้อยแปดเนี่ยครับ <laughs> มาเจอร้อยแปดเพิ่นน่ะเอ่อล้อล้อเพิ่นอยากล่นอยู่ครับ เพราะว่าร้อยแปดแล้วเพิ่นใหญ่นะครับ ล้อเพิ่นอยากล่นอยู่ประมาณจัก โอ้เกือบ นู่นแหละครับ ผมเล็งๆเบิ่งแล้ว สิบห้าเส้นครับ เห็นบ่นะครับ ข้างหนึ่งออกประมาณสิบห้าเส้นล้อขนาดสองเมตรนะครับ แต่สิบห้าเส้นแสดงว่าล้อเพิ่นนี่อยู่ประมาณจักสองร้อยสามสิบ นะครับ ก็ดูดูดูใหญ่ดูสวยครับ นี่ก็ถือว่าสเปคสุดแล้วครับ เพราะว่าสเปคนี่สิใส่ได้ทั้งเอ่อ เอ่อ เจ็ดห้าแปดห้าเก้าห้ามาถึงร้อย ร้อยตัวนี้ไม่ล่าสุดครับร้อยแปดนะครับ ก็ เออเบิ่งถึงความแข็งแรงครับเพราะหูอะไรทำไมเอ่อในระดับที่เซตออกมานี่ พอดีครับ ถือว่าเอ่อใส่หางแล้วก็ยกขึ้นไปแล้วนะครับ ก็ ให้ความแข็งแรงที่ ที่เต็มที่แล้วครับ เพราะว่าตัวนี้ตัวนี้ผมจะมีคานข้างบนวิ่งให้นะครับ แล้วก็มีเหล็กถักจับ จับอยู่สามด้านครับ เพราะว่าหนึ่งคือบางทีหามีคนยืนข้างบน หรือว่าเอ่อไปไปในที่ที่มันมีธุระกันดารแล้วก็รถยกไปยกมาครับจะมีหม่องจับให้เรียบร้อยครับ เอ่อบางที เพื่อได้บรรทุกพืชผลทางการเกษตรนะครับ ก็สามารถที่จะไปไปได้ง่าย นะครับ สะดวกแล้วก็บ่ ในที่คับแคบคับขันนะครับ ตัวรถสามารถเลี้ยวได้เลยนี่ก็กระบะท้ายมันมันยกขึ้นไปแล้วมันตามรถได้ทันทีครับบ่ต้องไปห่วงว่ามันที่มีล้อ เอ่อไปเหยียบหม่องใดอีกหม่องโค้งโค้งสร้างเลี้ยวหักศอกอะไรทำไมนี่มันไปได้ทั่วแล้วครับ หนึ่งคือบ่ บ่มีการไปเหยียบให้พื้นดินมันมันเกิดรอยขึ้นไปอีกครับ แล้วก็ที่คับแคบไปได้สะดวกนะครับ ก็เดี๋ยวผมที่วัดเช็คให้เบิ่งได้ครับเด้อมันนี่ความกว้างอยู่สองเมตรครับสองเมตรเต็มเลยแหละครับ นะครับ อ่า นะครับเดี๋ยวเกาะเบาๆ เนี่ยครับ อืมนะตลับเมตรเห็นไหมครับสองเมตรเต็ม ก็ ยื่นท้ายสุดนะครับ ยื่นหน้าถึงหลัง นะครับ หนึ่งเมตรห้าสิบนะครับ ความสูงโดย โดยเฉลี่ยมาให้นะครับหกสิบเซนครับ เนี่ยครับแล้วก็มีเอ่อหม่องมัดเชือกกันกันนี่ขึ้นไปอีกสิบเซนนะครับ ก็ถือว่า เอ่อโอเคครับตัวนี้ เอ่อเบิ่งแล้วดูแข็งแรงแข็งแกร่งสวยงามครับ ก็ น้ำหนักนี่ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าใส่นะครับ แต่โดยรวมที่ เอ่อหลายๆพื้นที่เอาไปใส่กันโครงสร้างตัวนี้ผมรับประกันลูกค้าอยู่ เอ่อ ประมาณแปดร้อยครับแปดร้อยถึงหนึ่งตันนะครับ เอาขึ้นว่ารถยกไหวไปแล้วครับถ้ารถยกไหวก็ได้เลยครับไม่มีปัญหานะครับก็ เอ่อ เนี่ยครับ เบิ่งโครงสร้างคร่าวๆนะครับเบิ่งไกลๆนะครับโอ้หากสนใจจังใดก็โทรมาเด้อครับขอบคุณครับ